สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มนพครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฝ่ายสังคมของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็ จะนำเสนอ งานทางด้านเกษตรปลอดภัย ซึ่งครั้งวันนี้เนี่ยเราไปเราจะพาท่านผู้ชมพาไปที่ วัดบุญบาโทโลเมลนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในในวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้เข้าไปทำงานจริงๆได้เคยไปเริ่มงานมาเมื่อหลายปีที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้หยุดไปช่วงระยะหนึ่ง แล้วก็หลังสุดสุดท้ายเนี่ยเราก็กลับมาแล้วก็เราก็ได้ไปคุยกันกับ เกษตรกรที่นั่นนะครับ ซึ่งคุณชันวิทย์ก็เป็นคนที่ เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบที่นั่น แล้วก็ที่วัดบุญบาโทโลมิวนี้เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ทางด้านของการเกษตร
ครับ
วันนี้คงจะมีอยู่สองเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือหนึ่ง เป็นเกษตรที่เราเรียกว่าเกษตรปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการเพาะเห็ดฟางหรือว่าการทำเห็ดฟางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่างานที่นี่เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยได้มีความก้าวหน้าไปอย่างไรบ้างก็ขอเชิญคุณชันวิทย์ได้ได้แบ่งปันกับงานที่ได้ทำในเวลานี้เอ่อเป็นเราเข้าไปทำกับใครอะไรอย่างไรบ้างเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นก็ต้องต้องขอบคุณคุณพ่อยอดชายเล็กประเสริฐผู้อำนวยการฝ่ายสังคม แล้วก็คุณมนพผิวเกลี้ยงหรือผมก็จะเรียกว่าพี่มนพนะครับ ที่ ได้ให้เข้าไปเปิดพื้นที่คือไปฟื้นฟู พื้นที่วัดนักบุญบาโทโลมิวเนี่ยมันมันจะเป็นพื้นที่ของสังฆมณฑลกรุงเทพแต่มันก็อยู่จังหวัดสุพรรณก็ระยะทางก็ไกลนะ แต่ว่าหลังจากที่คุณพ่อยอดชายได้ไป วัดบาโทโลมิวไปเจอสัตบุรุษที่นั่นแล้วก็ เห็นว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่การทำงานเก่าของฝ่ายสังคม นะครับซึ่งเราเคยทำงานตรงนั้นเรื่องกลุ่มออมทรัพย์เรื่องเกษตรต่างๆทีนี้มันก็มีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงไปตามกาลระยะเวลาก็รู้สึกว่ากิจกรรมมันจะ drop ๆลง พอพ่อยอดชายเปลี่ยนแล้วก็มีดำริว่าเอ๊ะอยากจะเข้าไปฟื้นฟู นะครับแล้วก็จำได้ว่าก็ไปกับพี่มนพนะไปดูแล้วก็ แล้วก็เป็นร่องรอยการทำเกษตรมาก่อนทีนี้มันก็เป็นงานหนักว่า เรามาเริ่มต้นใหม่ไปฟื้นฟูมันก็เหมือนกับนับหนึ่งใหม่เพราะว่าชาวบ้านเองหลังจากกลุ่มไม่ได้ทำกิจกรรมก็ต่างคนต่างทำแล้วก็ไปเอาชาวบ้านเข้ามารวบรวม คนในพื้นที่ด้วยแล้วก็สัตบุรุษที่วัดตรงนั้นด้วยนะครับก็เป็นเรื่องทำว่ายากไหมมันก็ไม่ยากง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายแต่มันต้องใช้ความเอาใจใส่คือไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมลงไปพื้นที่ก็หลายครั้งอยู่ ก็ได้พูดคุยแล้วก็หาแนวทางแล้วก็พูดถึงที่ผ่านมา ปัญหาอุปสรรคมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะวิธีแก้ไขยังไงนะครับแต่จุดเด่นที่นั่นก็คือหนึ่งว่า สัตบุรุษวัดบาโทโลมิวเนี่ยคือมันอยู่กับพื้นที่อยู่แล้วมันก็เป็นจุดเด่นแล้วอีกอย่างคุณพ่อประสานคุณพ่อจวัดเองก็ก็ให้ความสำคัญตัวนี้แล้วก็ อ่าคุณพ่อว่าถ้าอยากจะทำในเรื่องเกษตรอินทรีย์หรือช่วยอะไรชาวบ้านเพื่อให้มันดีขึ้นคุณพ่อเต็มที่ได้เลยนะครับตรงนั้นครับ
ก็ต้องอยากจะพูดถึงความเป็นมาของคุณอิทธิพงษ์ล่อซุ่นนี้
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเกษตรกรที่
ครับ
ที่เป็นตัวอย่างจริงๆเขาย้ายมาได้เวลาที่ผมสอบถามเขาว่าเอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไหนเขาเป็นคนที่อยู่ทางบางบัวทองอยู่ทางบางบางเชือกหนัง
ครับ
นะครับแล้วก็เขาไปซื้อที่ดินอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็รู้สึกเขามีพี่น้องกันอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด คนมั้งนะครับที่ตัวนี้เนี่ยเอ่อคุณคุณอิทธิพงษ์ หรือว่าที่เราเรียกเรามักจะเรียกเขาว่าเฮียตีเฮียตีเนี่ย
ครับ
เออคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ขยันถ้าลองเท่าที่ผมไปดูแล้วเนี่ยเขามีที่ดินอยู่เอ่อจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ก็เขาได้ใช้พื้นที่ดินของเขาเนี่ยเกือบจะบอกว่าทุกตารางนิ้วนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์แต่ปัญหาเวลานี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่ก็คือว่าปัญหาในเรื่องของของเอ่อ
ครับ น้ำกร่อย
ไม่ไม่มีน้ำ
ครับ
เอ่อเขาก็ไปจ้างคนมาขุดไอ้บ่อบาดาลนะครับผมก็ได้ถามดูว่าเวลาที่เขาขุดขอบบ่อบาดาลเนี่ยเขาต้องลงทุนเท่าไหร่เออเขาน่าจะบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น บาทนะครับแต่วันนั้นเนี่ยเราเมื่อวันที่ผมได้ได้ได้ไปไปดูนะครับได้ได้ไปติดตามโครงการนี้เนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าโอเค
ครับ
สามหมื่น บาทที่ เอ่อที่เขาเขาขุดเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าจะรวมทั้งเครื่องเครื่องยนต์ด้วยนะรวมทั้งเครื่องยนต์ด้วยซึ่งผมก็มองว่าก็ไม่แพงกับการน้ำที่ที่ที่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนหลังเราได้เห็นว่าเวลาที่เขาใช้เครื่อง เอ่อเขาพยายามเปลี่ยนมาเป็นเป็นใช้ไฟฟ้าโดยไปเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใช้เครื่องเนี่ยเอ่อหนึ่งกำลังฉุดของของของปั๊มเนี่ยเอ่อมันต้องใช้มันมันมันต้องใช้แรงม้าเยอะแล้วก็จะทำให้เปลืองน้ำมันเพราะนั่นหมายความว่าเขาก็เริ่มคิดเลยว่ามันจะทำให้เห็นว่าค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเขาลองมาเปรียบเทียบดูกับ ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาคิดว่ามันมันถูกกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ น้ำบาดาลที่กำลังขุดขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ผลผลิตที่ ที่เขากำลังปลูกอยู่ก็มีอะไรบ้างคุณชันวิทย์ที่ที่เราเห็นวันนั้นที่เราเห็นมันมีอะไรบ้าง มีต้นอะไรนะ
เอ่อขึ้นช่าย
ที่เอ่อขึ้นช่ายหรือว่า
ขึ้นช่ายเออขึ้นช่าย
อ่านะเป็นขึ้นช่ายแล้วก็
แล้วก็มะละกอ
มะละกอนะครับแล้วก็
กระเพรา
อ่า
แล้วก็ผักกาดบรอกโคลี่
ผักคะน้าผักคะน้าที่เราเรียกว่ามีดอกคะน้าเนี่ยนะครับ
ผักคะน้า ครับแล้วก็บรอกโคลี่
อ่า
คือคือในพื้นที่ของ ของเฮียตีเนี่ยแต่อย่างที่พี่มนุษย์ได้ได้ได้พูดว่าแกจะใช้ประโยชน์ แทบแทบทุกตารางนิ้ว ในขณะเดียวกันบ่อข้างบ้านเนี้ยสองบ่อนะแกก็จะเอาปลาปลา ปลานิลมาลงไว้ คือเลี้ยงแบบโดยธรรมชาติแบบไม่ได้ดูแลอะไรก็ให้กินวัชพืชอะไรเนี่ยมันก็เป็นอาหารสำหรับแก แล้วถัดมาเป็นบ่อเล็กเนี่ยแกก็จะเลี้ยงปลาไหลนะครับเลี้ยงปลาไหลก็คือคือเป็นการเป็นชีวิตแบบแบบชาวบ้านแบบแบบไม่ได้หวังผลกำไรแต่ว่าคือปลูกไว้กินด้วยในในขณะเดียวกันก็แบ่งไปขายเพื่อเป็นมีงบมีเงินมาหล่อเลี้ยงส่งเสียลูกหลานเรียนอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราดีใจก็คือหนึ่งเฮียตีเนี่ย เขาจะมีต้นทุนในตัวเขาก็คือต้นทุนแห่งความขยัน จะสังเกตดูว่า ผักกลางมุ้งที่เห็นเนี่ย เขาทำคนเดียว ขึ้นโครงคนเดียวแล้วก็ค่อยๆทำผมว่ามัน ถ้าถ้าพูดถึงคนเราไม่ได้ คนทั่วไปเวลาจะทำโรงเรือนแบบนี้มันบางทีมันก็ข้อจำกัดมันก็มีหลายอย่างบางคนก็อาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะอาจจะใช้คำว่าลงแขกกันเนาะนะพี่นะมาช่วยกัน แต่เฮียตีนี่แกแบบไม่ได้สนใจว่าจะมีคนไม่มีคนคือความขยันทำวันละเล็กวันละน้อยครั้งแรกเราไปยังไม่มีนะครับเราไปครั้งที่สองก็มีโรงที่หนึ่งแล้วก็โรงที่สองตรงโรงที่สามแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่พูดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำแกก็ขุดน้ำแล้วก็ทำให้มีน้ำใช้ถึงจะน้ำกร่อยเขาก็มีวิธีในการเรียนรู้เหมือนกันว่าโอเคจะทำยังไงเพื่อให้น้ำการพักน้ำยังไงเพื่อจะเอาน้ำมาใช้ลดพืชแล้วให้พืชมันดีขึ้นก็เป็นการเรียนรู้ที่แบบ ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่หลายคนก็คงคงทำอยู่แล้ว นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูของคุณอิทธิพลเอ่ออิทธิพงศ์หรือว่าเอ่อเฮียตีเนี่ยนะครับว่าก็จะมีอะไรหลากหลาย
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยผมเราอยากจะพาไปอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยจะเป็นสองคนที่อย่างที่คุณชันวิทย์พูดก็คือว่าเขา
ครับ
เอ่อใช้ความขยันใช้ความอดทนนะครับนะฮะเอ่อคุณคุณอิทธิพงศ์เนี่ยนะครับก็แน่นอนที่สุดเขาก็ทำของเขาคนเดียวเขาค่อยๆทำแล้วก็ลูกชายเขาก็เป็นคนขยันด้วยเหมือนกันแล้วก็ลูกชายก็ทำด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เราจะเห็นว่าเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปแล้วก็จะเห็นสภาพพื้นที่นะครับรวมทั้งสวนมะละกอรวมทั้งอะไรต่างๆที่อยู่ในในพืชไร่แต่ของคุณอิทธิพงศ์เนี่ยผมได้บอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ต้องมีเรือนเพาะชำอันนี้เขาเองเขาก็บอกว่าเขากำลังจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้อยู่
ครับ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่เรากำลังจะพาไปก็คือคุณอะไรนะ
คุณวีรศักดิ์
ชื่อคุณวีรศักดิ์
วีรศักดิ์
เออคุณวีรศักดิ์เนี่ยอันนี้ผมผมต้องบอกกับท่านผู้ชมผมคิดว่าเออคุณวีรศักดิ์เคยพูดกับผมอย่างนี้เขาบอกว่าเออในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีฐานะอยู่เอ่อในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ก็เอ่อด้วยอะไรก็ไม่ทราบล่ะครับเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเอ่อเขาเองเขาก็ล้มละลายเลยคือเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเขาก็พยายามที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำเห็ดฟาง
ครับ
นะครับการเพาะเห็ดฟางแล้วก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปแล้วก็จะได้ไปเห็นว่าคุณวีรศักดิ์เนี่ยเขาได้เอ่อเขาได้ได้เช่าพื้นที่เอ่ออยู่แปลงหนึ่งนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ
ครับ
ประมาณสักสองไร่มั้งหรือว่าหรือว่าหรือว่ามากกว่านั้นโอเคละ
ประมาณนี้
เอ่อเรื่องเรื่องจำนวนที่เนี่ยไม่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 ผมไม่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 ได้ศึกษาข้อมูลจริงๆแต่ก็อยากจะพาท่านผู้ชมไปเห็นถึงเอ่อ อะไรอะที่เราเรียกว่าโรงเห็ดของเขา
ครับ
โรงเห็ดเนี่ยผมเพิ่งจะทราบว่า เอ่อจริงๆแล้วค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากเวลาที่เอ่อสร้างโรงเห็ดแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเหลือเกินนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบคือเห็ดฟางเนี่ยเอ่อเป็นการดูแลเห็ดฟางยิ่งกว่าดูแลเอ่อเอ่ออะไรนะ
เล็กน้อย
เด็กอ่อนอีกนะครับ
ครับ
เราลองไปดูนะครับว่าเขาเองเขาได้พยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องการเพาะเห็ดฟางและวันที่เราไปเยี่ยมเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นวันที่เราไปครั้งแรกเลยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ดินเปล่าๆซึ่งพอดีผมไม่ได้ไม่ได้เอารูปมาให้ให้ดูนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเราได้เห็นโรงเพาะเห็ดของเขานะครับเราได้เห็นถึงความสำเร็จของเขาที่เขาได้ทำอันนี้คุณวีรศักดิ์เนี่ยก็ทำคนเดียวด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้นะครับหรือว่าที่เราคงได้ยินนะครับก็คือ learning by doing ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณวีรศักดิ์บอกจากนี้ว่า เขาก็ใช้โซเชียลเนี่ยเป็นให้เกิดประโยชน์กับเขาก็คือเข้าไปรวมกลุ่มกับคนที่เพาะเห็ดทีนี้คุณชาญวิทย์เวลาคุณเข้าไปเห็นแล้วเนี่ยคุณคุณมีความรู้สึกยังไงกับเอ่อเหตุเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นของคุณวีรศักดิ์
ครับ คือ ย้อนความไปนิดเดียว เริ่มต้นตอนที่เข้าไปพื้นที่บาโทโลมิว ผมก็จะเจอเฮียตีกับพี่วิรศักดิ์สองคน ผมก็ถามว่าพี่พี่วิรศักดิ์เป็นคาทอลิกไหมเฮียตีว่าไม่ใช่ แต่ผมไปครั้งไหนเนี่ยก็จะเห็นพี่วิรศักดิ์มาคุยกับเฮียตีตลอด ผมก็มีความถามเอ๊ะคนนี้เขามาต้องเขามาเพื่ออะไร คาทอลิกก็ไม่ใช่เขามาคุยอะไรทำไมเขาต้องมาคุยกับเฮียตีมาระยะหลังผมเพิ่งรู้เฮียตีว่าเขาเป็นคนที่เคยล้มละลายมา แล้วเขาก็ไม่มีไม่ค่อยมีเพื่อนคุย เขามาหาเฮียตีเขามาที่วัดเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาโล่งแล้วเขามีคนคุยมีคนปรึกษา แล้วทีนี้ครั้งแรกเลยผมมองไม่ออกเลยว่าแกพูดเรื่องเห็ดเนี่ยผมมองไม่ออกเลยว่าแกจะเอาทุนที่ไหนและแกมีความรู้อย่างไรที่จะมาทำเห็ดเพราะอย่างที่พี่พี่มนุษย์ได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าการทำเห็ดฟางมันก็เหมือนการดูแลเด็กอ่อนเหมือนกับดูแลลูกน้อยอย่างเงี้ย ผมก็คุยแกหลายครั้งแล้วแกก็ยังยืนยันว่าเรื่องของเรื่องเห็ดนี้แกมีความชำนาญและแกอยากจะทำมากผมก็เลยพยายามคุยแกว่าเอาอย่างเงี้ย เพื่อจะให้มันเกิดกิจกรรมเนี่ยเริ่มต้นจากเล็กก่อนได้ไหมเพราะเรายังไม่มีทุนหรือถ้ามีทุนในพื้นที่พี่ลองดูว่าจะสามารถหาทุนได้ที่ไหนบ้าง ผมว่าเป็นความโชคดีของแกด้วยซ้ำไปนะด้วยซ้ำใดที่แบบ แกเป็นคนทำจริงจังและแกก็พยายามทำคุยกับทางอบตต้องขอบคุณทางอบตในพื้นที่ด้วยที่ไปพูดคุยหลายๆอย่างหลายครั้งหลายครั้งอบตก็เห็นความสำคัญในความมุ่งมั่นก็เลยให้งบประมาณมาก้อนหนึ่ง พอได้งบประมาณมาปุ๊บผมก็บอกพี่วิรศักดิ์ ผมคือความเชื่อบอกว่านี่มันเป็นเงินหลวงนะนะผมบอกว่าเงินหลวงมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะให้เราทำเต็มที่ทำเต็มที่แล้วผลมันจะออกมาอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้พองบก้อนนี้ลงมาปุ๊บมันเป็นคนอาจจะมองว่า อาจจะงบนิดเดียวแต่สำหรับพี่วีรศักดิ์แล้วเนี่ยมันเป็นงบ ที่มหาศาลแกก็งบตัวนี้มาเริ่ม มาทำโรงเรือนแล้วก็เริ่ม หลายอย่างแกศึกษาด้วยตนเองโดยเฉพาะการเพาะเชื้อราเป็นอาหารเห็ด อุณหภูมิทุกอย่างแกไม่ได้มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แต่แกใช้ภูมิปัญญาอันนี้ผมถือว่ารู้จริงอันที่ว่ารู้จริงเพราะฉะนั้นจากที่เริ่มต้นเนี่ยอย่างที่พี่นพเห็นเราไปอย่างแรกมันก็เป็นลานกว้างนะเป็นลานกว้างแล้วก็โชคดีตรงนั้นที่ว่าเจ้าของที่ก็เอื้อเฟื้อแล้วก็อนุเคราะห์ให้เต็มที่เลย ผมก็เห็นความตั้งใจแกเพราะว่าแกเคยพูดกับผมครั้งหนึ่งว่า ตอนที่แก ล้มละลายเนี่ยแกมีเลื่อยไฟฟ้าหนึ่งนะเลื่อยเลื่อยเครื่องเครื่องยนต์อันหนึ่งเนี่ย ไปรับจ้างตัดไม้ที่มันล้ม บางทีแกก็ไม่เอาค่าแรงแต่ขอท่อนไม้เพื่อมาเผาถ่านมาอะไรเนี่ย ผมว่ามันเป็นการสู้ชีวิตที่แบบ ที่อดทนสูงมาก และวันหนึ่งและวันนี้แกมาถึงจุดนี้ผมถือว่าแกกำลังก้าว ก้าวในที่นี้ก็หมายถึงว่าแกได้ก้าวขาก้าวแรกก้าวที่หนึ่งแล้วและผมเชื่อว่าก้าวของแกครั้งนี้เนี่ยจะมั่นคงพอสมควรเพราะว่า พอเราพอแกทำโรงเห็ดปุ๊บเนี่ยจากคนในหมู่ในตำบลเนี่ยเริ่มรู้ก็เริ่มมาเรียนรู้ และผมก็มองว่าในส่วนที่ฝ่ายสังคมเราไปไปช่วยซอไปต่อเติมตัวนี้ก็เหมือนที่พี่เราพูดอยู่บ่อยว่าเราก็เหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ไปต่อเติมให้มันเต็มให้มันสมบูรณ์แบบเพราะส่วนหนึ่งก็คือความขยันของเขาเองตัวนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเห็ดฟางเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนั้นที่เราไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเขาก็มันมีอยู่หนึ่งโรงที่เขาทำเป็นโรงใหญ่
ครับ
แต่วันนั้นที่เราไปเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเอ่อเห็ดเนี่ยมันก็ได้เกิดเกิดผลดีพอสมควรแล้วก็
ครับ
เอ่อในวันนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีคนมาซื้อที่เอ่อที่โรงเห็ดนะครับก็กิโลหนึ่งรู้สึกว่าที่เขาขายเขาก็ขายอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แปดสิบ เก้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยครับ
ประมาณเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ราคาของเห็ดฟางเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อเอ่อกิโลหนึ่งแปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทหมายถึงว่าราคาส่งนะฮะแต่ถ้าเกิดขายปลีกเนี่ยมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ขนาดของมัน
พีคมากตอนนี้ ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงจริงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่ามันเป็นมันเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็ผมได้คุยกับคุณวีรศักดิ์ว่าเขาหวงวิชาไหม
ครับ
นะครับเขาก็บอกไม่หวงพร้อมที่จะให้คนมาเรียนรู้จากเขาที่นี่แล้วเขาก็บอกแต่เขาพูดอยู่คำหนึ่งอันนี้น่าเออพวกเราต้องต้องต้องเข้าใจไว้สำหรับคนที่อยากจะไปดูคือบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยขอให้มาแล้วตั้งใจที่จะนำกลับไปทำจริงๆเขาเขายินดีที่จะอธิบายให้ทั้งหมดนะครับแต่แน่ละสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ยังใช้ในเรื่องของความจำในเรื่องของการสังเกต
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ได้บอกกับคุณวีรศักดิ์ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นศูนย์ของการเรียนรู้เนี่ยเราคงจะต้องทำอะไรที่ออกมาในเชิงวิชาการว่าอุณหภูมิต้องเท่าไหร่ความชื้นจะเป็นยังไงอะไรต่างๆพวกนี้อันเนี้ยผมคิดว่าศูนย์การเรียนรู้ทั้งสองแห่งไม่ว่าจะเป็นของคุณอิทธิพงศ์ก็ดี
ครับ ครับ
ที่จะทำเรื่องของเกษตรปลอดภัยหรือว่าเรื่องของเห็ดฟางนี่ก็ดีถ้าเราต้องการเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ให้คนมาศึกษา เราต้องมีข้อมูลที่ออกมาในเชิงวิชาการ เชิงวิชาการหมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างเช่นการใช้ น้ำการใช้ปุ๋ยการปุ๋ยไอ้ปุ๋ยในที่นี้คือปุ๋ยหมักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย
ครับ
เราก็หลังจากนั้นก็คือให้ทุกคนก็ไปเรียนรู้และสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมแล้วก็ได้บอกกับน้องๆของฝ่ายสังคมว่าเวลาที่พาชาวบ้านไปไปศึกษาดูงาน เราต้องไม่คิดว่าเราจะไปเรียนรู้อะไรจากเขาแต่เราต้องคิดว่าเราจะเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเขาแล้วก็การเรียนรู้พวกนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นทั้งสองทั้งสองคลิปเอ่อเลยว่าทั้งทั้งสองทั้งสองสิ่งวันนี้ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้ชมเนี่ยก็จะเห็นถึงความขยันของคน นะครับคุณอิทธิพงศ์คนเดียวพยายามค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เอาลูกหลานมาช่วยกันไม่พยายามจ้างคุณวีรศักดิ์ก็เช่นเดียวกัน
ครับ ทำในครัวเรือน
ทีแรก บอกว่าภรรยารู้สึกว่าไม่ค่อยจะ
ครับครับ
สนใจเท่าไหร่นะครับแต่ตอนหลังวันนั้นที่ไปเราเห็นภรรยาก็มาช่วยก็นั่นจะทำให้เห็นเลยว่าเขาเริ่มแล้วล่ะสองคนเนี่ยเขาจะมาช่วยกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ความภาคภูมิใจและตรงนี้ในส่วนของฝ่ายสังคมของข้าสังคมกรุงเทพเองเราก็มีความภาคภูมิใจผมได้บอกกับเจ้าหน้าที่เสมอรวมทั้งตัวเองด้วยเวลาที่พูดตัวเองด้วย เวลาที่ไปคุยกับชาวบ้านเรื่องพวกนี้ต้องไม่ทำตัวเป็นผู้รู้แต่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็จะทำให้เห็นว่าเราจะไปสนับสนุนอะไรกับเขาเราจะไปสนับสนุนว่าที่ไหนมีดีอะไรเราเชิญชวนเขาพาเขาไปดูนะครับพาเขาไปเรียนรู้และทั้งเขาและเราเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันและตรงเนี้ยเมื่อเราเรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าแล้วเราจะนำไปแบ่งปันกับคนอื่นที่อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรและนี่คือทิศทางแนวทางในการทำงานที่เราเรียกว่างานพัฒนางานพัฒนาคนที่เราต้องการพูดว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อพัฒนาในทุกมิติ
ครับ
ทางด้านสังคมทางด้านของจิตใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องคิดถึงบรรดาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและเดี๋ยวในคลิปต่อไปเออในในโอกาสต่อไปไม่ใช่คลิปต่อไปในโอกาสต่อไปเนี่ยผมอยากจะมาคุยเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้คนที่ไร้บ้าน
ครับ
คนที่ มีความยากลำบากในสังคมพระศาสนจักรโดยเฉพาะยิ่งพระศาสนจักรของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเราจะไปช่วยเหลือคนเหล่านี้เราจะไปประกาศข่าวดีของว่าพระคริสตเจ้านี่แหละคือข่าวดีที่พระคริสตเจ้าสั่งพวกเราทุกคนว่าให้เรานำไปและนำความชื่นชมยินดีไปสู่พวกเขานี่คือบทบาทของเราและผมถือว่า การประกาศข่าวดีอันนี้เป็นการประกาศข่าวดีใหม่แต่การประกาศข่าวดีนี้เราเองเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะต้องหมายถึงว่าเจริญชีวิตใหม่ด้วยนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นหมายว่าต้องยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะเอ่อเอ่อเดินทางร่วมกันกับผู้ยากไร้ในสังคมของเราเพื่อพวกเขาจะได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนที่ดีขึ้นก็วันนี้คงจะมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็โอกาสหน้าก็คงจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณชันวิทย์โพขาวนะครับก็สวัสดีครับ